สงครามเป็นภาวะไม่พึงประสงค์ของมวลมนุษยชาติ ทำไมสงครามจึงเกิดขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า นั่นก็เป็นเพราะว่าสงครามเริ่มที่ใจของมนุษย์ ใจซึ่งถูกครอบงำด้วยกิเลส3ตัว ซึ่งเป็นชนวนเหตุแห่งสงคราม นั่นก็คือตัณหา มานะทิฏฐิ ตัณหาก็คือความโลภโมโทสันไม่รู้จบไม่รู้สิ้น เป็นเหตุให้มีการแข่งแย่งแข่งขันแย่งชิงทรัพยากรและแผ่นดินถิ่นที่ มานะก็คือความหลงตนลืมตัวว่าเหนือกว่าคนอื่น เมื่อเราอยากเหนือกว่าคนอื่น เราก็ต้องครอบงำคนทั้งโลกให้มายอมสยบอยู่แทบเท้าของเรา ทิฏฐิก็คือความยึดติดถือมั่นในลัทธินิยมอุดมการณ์ซึ่งตนเชื่อถือศรัทธาแล้วเชื่อมั่นว่าคนทั้งโลกต้องเห็นด้วยกับฉัน ใครไม่เห็นด้วยกับฉันก็ต้องทำสงครามกัน กิเลสที่เป็นเหตุก่อสงคราม สรุปสั้นๆว่าอยากได้อยากใหญ่ใจแคบนั่นเอง อย่างไรก็ตามสงครามเริ่มต้นที่ใจ และที่ใจของเรานี่เองที่เราจะยุติสงครามได้